ยังมีความตื่นเต้นอยู่ไหมลูก
อ๋อตอนนี้ก็เริ่มไม่ค่อยมีแล้วนะเริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มชินแล้วครับใช่
เป็นไงบ้างบรรยากาศงานในวันนี้แฟนๆมารอเจอเราค่อนข้างเยอะเลยครับ
โหต้อง ขอบคุณมากเลยนะครับต้องขอบคุณทุกคนเลยที่มารอเจอด้วยเห็นว่าวันนี้ฝนตกด้วยใช่ไหมเออก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ อะไรมาให้กำลังใจพวกเรากันนะครับใช่
ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์หรือยังเป็นยังไงบ้างลูก
โอ้ได้ลองแล้วครับได้ลองแล้ว บอกเลยว่าผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยบอกเลยว่า ผมเนี่ยได้ไม่ใช่แค่คนไทยนะที่ซื้อนะเพราะว่า ผมไปเรียนต่างประเทศเนี่ยเพื่อนเพื่อนผมต่างประเทศทุกคนแทบจะใช้ CeraVe กันหมดเลยใช่เพราะต่างประเทศเนี่ยมันมีความเขาเรียกว่าอากาศแห้งด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็ใช้กันบอกว่าดีมากเลยใช่
ฝากถึงงานในวันนี้หน่อยครับลูก
ใช่
ผลิตภัณฑ์ดีๆฝาก
ก็ฝากด้วยนะครับ CeraVe นะครับผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์อันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับสกินแคร์ครับก็ฝากด้วยนะครับ
วันนี้มาออกงาน คนเดียว
คนเดียวแล้วใช่
เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นไหม
โอ้
อ่ะหายใจก่อนหายใจก่อน
อ่ะสะบัดมือสะบัดมือ
เออ
สะบัดมือสะบัดมือ
โอ้
สะบัดมือ
น้องบอยลูกน้องบอยมาน้องบอย
ใช่ ก็โอเค
เป็นไงบ้างคะ
เออไม่เป็นไรลูก
ก็ ตื่นเต้นนะเพราะปกติก็ต้องก็ออกงานกับพี่ชายบ่อยซะเป็นส่วนใหญ่ใช่ก็เหมือน
เออเธอ
มีพี่คอยที่คอยให้คำแนะนำเราตลอดใช่แต่เหมือนครั้งนี้เนี่ยมันเรามายืนด้วยขาตัวเองฮะ <laughs> ยืนด้วยขาตัวเองฮะใช่เราก็เลยนำบทเรียนที่คุณพี่ผมเนี่ยได้สอนผมมาใช้ใช่
เอางี้คุณพี่สอนอะไรบ้าง
คุณพี่สอนอะไรบ้าง
คุณพี่ก็สอนการวางตัวการทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยการวางตัวใช่หลักๆก็วางตัวเนี่ยแหละใช่
นี
คุณพี่บอกวางตัวยังไง
่
ก็
การเดินเหรอการเดินการโพสการถ่าย
การยิ้มการอะไร
การเดิน
รูปอะไรอย่างงี้นะคะ
อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ส่วนเอ้ย ไม่มีนะอันนั้นเหมือนเขาพยายามปล่อยให้เหมือนเป็นธรรมชาติของเรามากกว่าใช่ใช่
เราเป็นธรรมชาติกันลูก
แล้วเรามีแอบไปดูแบบฟุตของพี่ไหมว่าบอกว่าตอนที่พี่เขาสัมภาษณ์เขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เคยมีแอบดูไหมเอ้ยมีดูไหม
มีไป research ไหม
เออ ไม่ถึงกับ search แต่ว่าเหมือนเลื่อนใน TikTok อย่างเงี้ยก็ดูเหมือนกันใช่ ใช่ก็
แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปอยู่ในนั้นเหมือนกันเดี๋ยวพี่เราจะไป search ของเราดูเหมือนกัน
เออตื่นเต้นมากเลยนะแบบเลื่อนแล้วเดี๋ยวเจอตัวเอง
ต้องกดไลค์ด้วยนะตัวเองต้องกดไลค์แล้วกดแชร์ด้วยนะ
ตื่นเต้น โอ้กดไลค์แน่นอนใช่ถ้าเป็นของเราใช่
ไม่แต่หลายๆคนก็บอกว่าชอบมิกในเวอร์ชั่นแบบ
เออ
เออ
อ๋อใช่ใครบอกนะ
หลายๆคน
หลายๆคนลูกหลายๆคน
อ๋อ
พี่
อ๋อชาวเน็ตชาวเน็ต
ก็ได้
พี่ลืมจดชื่อมาลูก
พี่ก็ได้ลูก
อ๋อครับขอบคุณมากเลยครับใช่
พี่ก็ได้ลูกดู
โอ้ ใช่
เห็นมีไปถ่ายรายการกับพี่ด้วยใช่ไหมคะเป็นการถ่ายทำรายการเป็นไงบ้างใน
ใช่
part ตรงนั้น
อ๋อก็สนุกมากเลยนะก็หลายๆหลายๆอย่างเนี่ยผมก็ยังไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกันใช่ก็เหมือนได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆเหมือนกันใช่ครับ
แต่แพรวๆอยู่นะแฟนๆมีคอมเมนต์ว่าอุ้ยอยู่กับพี่เข้าคู่กันบางทีก็มีแซวพี่บ้าง
น้องน่ารัก
ใช่ก็มันก็ต้องแซวกันบ้างเลยครับใช่เขาบีฟมาอย่างนั้นนะไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่มีอะไรไง
เออเออ
อย่างปกติเราอยู่ด้วยกันเราโบ๊ะบ้าอะไรอย่างนี้กันอยู่แล้วปะ
ก็มีโบบากันบ้างนะใช่อย่างสีเหลือง
Yellow
ใช่ประมาณนี้ ใช่
แม่
ประมาณนี้ครับใช่
ยังมาเล่นมุกกับพวกหนูแล้วเนี่ย
ใช่ประมาณนี้ใช่
เรากับพี่วินเนี่ยใครเป็นคนตลกกว่ากัน
ระหว่าง
โห ตอนนี้ก็สูสีกันอยู่นะกำลังแข่งกันอยู่ว่าใครจะเป็น number one ใช่
อ่ะแต่ถ้าเรามองในมุมเราเราว่าใคร
นี่
เออก็ต้องเป็นผมอยู่แล้วสิเออก็อย่างสีเหลือง เออ เห็นไหม ธรรมดาที่ไหน
เออ
ใช่
หรอสร้าง มีมสร้างมีม เอออย่างพี่เราดุไหมคะ
ผมไม่ดุครับไม่ดุเลยใช่เพราะว่าเราเริ่มโตแล้วเราเริ่มคุยกันรู้เรื่องแล้วก็เลย <laughs> ไม่ดุแล้วใช่
เออเออเออ
อ่ะอย่างมิกมองว่าพี่วินเป็นไอดอลของมิกยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
พี่วินเขาเป็นไอดอลของมิกยังไงบ้าง
โหเป็นในทุกๆทางเลยครับเพราะว่าพี่วินก็ประสบความสำเร็จในหลายๆด้านเหมือนกันทั้งด้านวงการเนี่ยก็ใช้คำว่าประสบความสำเร็จได้ไหม
ได้สิ
ก็ถือว่าได้ครับแล้วก็มีทางด้านธุรกิจด้วยอะไรเงี้ยก็ถือว่าเขาเรียกว่าครบเครื่องเลยครับใช่
แล้วอย่างมิกเข้ามาในวงการแบบนี้มิกมีเป้าหมายแบบอยากทำอะไรหรือแบบอยาก
เอาจริงๆเนี่ยเป้าหมายเนี่ยผมอยากลองทุกอย่างเลยนะทั้งร้องเพลงทั้งการแสดงทั้ง
ลองอะไรบ้าง
ทุกอย่างเลยในวงการครับใช่ อยากลอง
แล้วตอนนี้คือเราเตรียมตัวแบบไปถึงไหนแล้วเราเรียนเพิ่มไหมเรายังไงบ้าง
ใช่ตอนนี้ก็มีเรียนหมดทุกอย่างเลยครับทั้งร้องเพลงทั้งดนตรีทั้งการแสดงเรียนหมดทุกอย่างเลยครับใช่
อ๋อก็คือแบบเต็มที่แน่นอน
เตรียมพร้อมครับใช่ครับ
อย่างมีด
มีด
กีโต้ไง
อีโต้
อ๋ออีโต้ใช่ คือมันเป็นมุกตลกซ้อนตลกอีกทีใช่ถ้าเราเล่นถูกทุกคนมันเล่นถูกกันอยู่แล้ว
เรามาเหนือ
เหนือชั้นใช่
เออ ได้มีโอกาสได้เจอกับแฟนคลับบ้างหรือยังเอ่ยมีแบบแฟนคลับเข้ามาอยู่ในด้อมบ้านเราบ้างหรือยัง
โห ล่าสุดก็น่าจะอีเวนต์ก่อนหน้านี้แหละครับใช่นี่ก็ long time no see มากเลยใช่ตอนนี้ใช่
ขอบคุณไหมคะแฟนคลับ
โหอบอุ่นมากเลยครับขอบคุณมากเลยทุกคนเขาอุตส่าห์มารอกันนานมากเลยอ่ะผมว่าใช่โอ้ขอบคุณทุกคนมากเลยครับใช่
ได้ถามเขาไหมว่าแบบเขาชอบอะไรในตัวเราถึงแบบมาติดตามเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อ๋อยังเลยครับ เดี๋ยวก็จะถามแล้วล่ะ
เอาลองถามดู
อาจจะยังไม่ค่อยมีแบบโอกาสได้คุยกับแฟนคลับมาก
ยังเลยครับยังไม่ได้จริงๆจังๆเลยใช่
ส่วนตัวเราเป็นคนขี้เขินเนาะเป็นคนขี้อายใช่ไหมลูก
อายไหมลูก
เออต้องให้ชินก่อนใช่ถ้าอะไรใหม่ๆก็ยังจะนิดหน่อยใช่
อ่ะงั้นเรานั่งคุยกันเลยเราจะได้ชิน
<laughs>
หรือแบบต้องจ้างออกงานบ่อยๆอย่างนี้เนาะ
ต้องออกงานบ่อยๆใช่แต่ก็น่าจะชินเองครับใช่
มีผลงานอะไรยังไงให้เราได้ติดตามบ้างคะลูก
เออผลงาน ได้อะไรอย่าง
อ๋อผลงานครับก็ตอนนี้ก็มี รายการครับรายการ Win Mix Isuzu Win Mix Peak Trip ครับใช่ซึ่งตอนนี้มี4 EP แล้วใช่ครับแล้วก็เร็วๆนี้ก็เดี๋ยวจะมีผลงานให้ทุกคนติดตามรอคอยอยู่แน่นอนครับใช่
แต่ที่แน่ๆเราจะเห็นมิกลงไปเตะฟุตบอลใน
สตาร์ลิมปิกใช่ไหม
ยังไงมา
ใช่
แล้วหนูรอคอยประโยชน์นี้
เฮ้ยผมรอคอย topic นี้มากใช่ ก็ผมรอคอยครับ ปีนี้เนี่ยปีที่แล้วเป็นยังไงปีนี้ยิ่งกว่าปีนั้นแน่นอนใช่ ปีที่แล้วยิงไป1ลูกปีนี้
ฮะ
ฮะ3ลูกครับขอ3ลูกปีนี้ขอ3ลูกใช่
เราต้องเป็นตัวหลักอีกไหมคะรอบนี้
ก็หวังว่านะครับแต่ว่าปีนี้หลายๆคนก็เริ่มเก่ง ปีที่แล้วก็เก่งกันหมดแล้วล่ะใช่แต่ว่าก็ต้องสู้กันในทีมครับเพราะหลายคนก็เก่งเหมือนกันใช่
อยากท้าชวนใครเป็นพิเศษไหมคะ
อะไรนะครับ
อยากจะท้าใครเป็นพิเศษไหมแมตช์
อยากท้าใครเป็นพิเศษเหรอทีมฝ่ายตรงข้ามมีใครบ้างนะ เดี๋ยว
แล้วเราอยู่สีอะไรเราอยู่สีดำ
อยู่สีดำ อ่ะงั้นท้าโฟร์เลยแล้วกันใช่ปีที่แล้วเขาเป็นตัวเต็งของทีม ชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้ว สีขาวอะอะไรสักอย่างหนึ่งอะใช่ใช่ก็อยากท้าโฟร์เหมือนกันใช่เพราะเขา
ดวลกันไปเลยไหมคะว่าใครจะยิงได้มากกว่ากัน
ก็เดี๋ยวรอดูปีนี้แล้วกันใช่ครับว่า ใครมันจะ top form กว่ากันนะโฟร์นะเอ้ยพี่โฟร์พี่โฟร์ครับพี่โฟร์ครับพี่โฟร์ ใช่
ฝากไว้ตรงนี้เลยนะฝากไว้ตรงนี้เลยนะออกทุกไมค์นะ
ฝากไว้
เอาลูกใหม่นะ
ครับ
หมดแล้ว
ใช
โอเคค่รับ
โอเคครับขอบคุณครับ
insert แป๊บนึงลูก insert แป๊บนึง
เยอะเลยนะ